โอ้โหทุกคนนะเอเชียทีคล่าสุดแตกเรียบร้อยทุกคนนะนักท่องเที่ยวชาวจีนมาแบบ ล้นหลามมากๆทุกคนนะดู มีแต่นักท่องเที่ยวชาวจีนนะส่วนใหญ่ทุกคนนะ ว้าวที่โท ป้าพี่น้องเอเชียทีคล่าสุดพี่น้องโอ้โหอะไรจะขนาดนี้ทุกคนนะ ท่าเรือเอเชียทีคทุกคนตรงนี้นะ สุดเกินทุกคน สบายดีสวัสดีทุกคนสำหรับตอนนี้ศูนย์กับยูทีเอเชียทีคนะมาอัปเดตภาพบรรยากาศล่าสุดทุกคน ว้าที่ตัวพี่น้องแบบ อะไรจะขนาดนี้ทุกคนนะล่าสุดอ่ะคือสังเกตนะ อ่าหลังปีใหม่มานี่คือแบบนักท่องเที่ยวมาเยอะสุดๆทุกคนนะเยอะมากๆนะตอนนี้นักท่องเที่ยวที่เขากำลังจะรอขึ้นเรือนะทุกคนนะ นี่ทุกคนเรือ นะตอนนี้เรือก็มาเทียบท่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็มีแต่ อ่ารอเรืออย่างเดียว ฝากพี่น้องนะถ้าถ้าพี่ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่ง Subscribe ให้คลิปให้ช่องของหมวดศูนย์ด้วยนะครับผมไปเอาเป็นบายเดอร์ศูนย์จะพาทุกคนมาอัปเดตภาพบรรยากาศนะบอกเลยว่าโพดโพพี่น้อง นะเมืองไทยการท่องเที่ยวบอกเลยว่า the best นะอันนี้ไม่ได้อวยคือ the best จริงๆนะ อ่าพี่พี่ เอฟ ซี เองก็รู้อยู่แล้วนะทุกคนนะคือแบบนักท่องเที่ยวแบบมาเยอะมากๆนี่หลังปีหลังปีใหม่ทุกคนนะ ภาพบรรยากาศหลังปีใหม่เป็นแบบนี้เลยไปเดี๋ยวเราเดินกันเลยทุกคน อ่าเอาแบบมุมกว้างๆให้ทุกคนได้ดูกัน อ๋อจิตพี่น้อง ตรงนี้เป็นนักท่องเที่ยวที่กำลังจะรอขึ้นเรือนะทุกคนนะเรือลำนี้ก็จะให้นักท่องเที่ยวที่เขาได้ขึ้นไปทานอาหารและได้เที่ยวแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ได้ลงมาแล้วก็ให้นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ได้ขึ้นต่อนั่นเองทุกคนนะ อ๋อพี่น้อง สุดๆพี่น้องนะเต็มเต็มท่าเรือเอเชียทีคเลย อ่าทีนี้ก็ชมภาพบรรยากาศแบบยาวๆทุกคนนะศูนย์ก็จะไม่ได้พูดเยอะเท่าไหร่นะเอาเป็นแบบว่าชมแบบ ผู้คนเยอะๆกันแล้วกันนะตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหาร นี่ เต็ม
要找个要找个目标比较。
นี่ตรงนี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวที่ เขากำลังจะรอขึ้นเรือนะทุกคนนะจุดนี้กัน นะจุดขึ้นเรือก็จะมีอีกอยู่สองผังนะผังนี้ทุกคนนะ แล้วก็อีกผังหนึ่ง คือผังโน้นทุกคนนะเดี๋ยวก็มาจอดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาทุกคนนะ อ่าศูนย์พาทุกคนเดินไปยังจุดที่เขาจำหน่ายตั๋วก่อนนะทุกคนนะตอนนั้นตรงนั้นคือคนเยอะมาก
หมานอนท้ายบนนี้ตามความหมาย
안에 들어가는 게 나으시죠?
Ako makabili lang ng blouse na pasalubong ko sa, sa best friend ko, okay na. At saka blouse ko rin yun. Yung mga maliliit lang na ano, kasi mahirap sa ano, sa bagahe.
นะทุกคนจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่จำหน่ายตั๋วนะทุกคนนะ นี่ ก็จะมี บริษัทต่างๆนะ ของเรือ นี่ก็จะมีแบบ เป็นหน้าเคาน์เตอร์แบบนี้เลย ขายกันแบบนี้เลยทุกคนนะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่มีร้านอาหาร นะ ร้านอาหาร ร้านอาหารอ่า อ่าจะอยู่ข้างหลังนะทุกคนนะข้างหน้าก็มีแต่ว่า จะไม่เยอะเท่าไหร่ข้างหลังก็จะเยอะ เยอะเลยไปมุมไหนก็จะเป็นร้านอาหารนะแล้วก็ร้านขายเสื้อผ้า ก็จะประมาณนี้คนนะจุดนี้เป็นจุดที่จำหน่ายตั๋วนั่นเองก็จะมีผู้คนมาเดินเยอะอยู่นะทุกคนนะมาเดินเยอะอยู่ ไปเดี๋ยวศูนย์จะพาทุกคนเดินไปจุดที่อ่า ขึ้นเรืออีกฝั่งหนึ่งนะ นี่ทุกคนจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เขาต่อแถวเพื่อที่จะขึ้นเรือนะทุกคนจุดนี้นะ ทุกคนบริเวณนี้ถ้าเรายืนอยู่บริเวณนี้ก็จะรอขึ้นเรือ ที่จะไป เรือรับส่ง จากเอเชียทีคไปสาทรนะทุกคนนะเป็นเรือฟรีนั่นเองแต่ถ้าเป็นจุดนั้นก็จะเป็นเรือที่นักท่องเที่ยวเขารอขึ้น รอขึ้นเรือที่จะ ล่อง ล่องเรือเที่ยวแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเอง เห็นทุกคนนะ ตรงนี้เป็นกลุ่มทัวร์นักท่องเที่ยวชาวจีน นี่บรรยากาศนะเอเชียทีคสวยมาก และทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นเรือที่รับส่งผู้โดยสารเป็นฟรีนะจากเอเชียทีคไปสาทรจากสาทรมาเอเชียทีคนั่นเองนะ ตรงนี้จะเป็นเรือฟรีนั่นเอง โอ้โห ทุกคนนะเอเชียทีคล่าสุดแตกเรียบร้อยทุกคนนะนักท่องเที่ยวชาวจีนมาแบบ ล้นหลามมากๆทุกคนนะดู มีแต่นักท่องเที่ยวชาวจีนนะส่วนใหญ่ทุกคนนะ อ๋อที่โท เอาละทุกคนก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ส่วนก็จะได้ขอจบคลิปไปเป็นเท่านี้ก่อนนะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีครับ